สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่นะคะ มีรถปริศนาแล่นเข้ามาที่ลานวังปู่ นะเขากลับมาแล้วค่ะผู้ชายคนนี้ บอกว่าจะเจอกันที่สุรินทร์นะคะ แต่ว่าเขากลับมาแล้ว เขากลับมาแล้วเขากลับมาแล้ว เราแอบส่องเขาอยู่ครับพี่น้อง
อะไร
ป้าแต่บ้าน รู้ไหมว่าใครนี่
ไม่รู้เหมือนกันรถคุ้น
รถคุณเนาะ
แต่ตั้งกล้องไว้ก่อน เดี๋ยวให้ท่านลงมาท่านจะมาส่งมาแล้วย่า
นั่น ย่ามาแล้ว
ย่าเหมือนรู้ดีเนาะโอ้โหมา
โอ้ย่ารู้ ย่ารู้เลยว่าใครมา ย่ารู้แล้วย่าล้วงกระเป๋าแล้วตอนนี้เอาอีกเครื่องหนึ่งมาถ่าย เอาแล้วพี่น้อง ย่าชิรู้เลย นั้น เอา รับสาย มีสายเข้ามีสายเข้า เอา เขาลงมาแล้วเหลือแต่ขา
ให้ถ่ายแต่ตีน
อ๋อเขาให้แต่เขาให้ถ่ายขาแล้วพี่น้องเด้อนู่น นี่นะ
แล้วก็สต็อปมา
มาแล้วมาแล้ว ใครมาใครมา เราแอบถ่ายนะตอนนี้เราแอบถ่ายอยู่นะ FC เขาไม่เห็นเราเขาไม่เห็นเราเลย ตอนแรกนะฮะ
มาสิกินตำมะฮุงอยู่
ยาชิเตรียมพร้อมยาชิเตรียมพร้อมยกกล้องขึ้นมา ยกกล้องขึ้นมา นั่น นั่น ยาชินะ
บ่าวบ้านนามาแล้ว
มาแล้วโผล่มาแล้วโผล่หัวมาแล้วโผล่มาแล้ว โผล่มาแล้วพี่น้อง เขามาแล้วเขามาแล้วโอ้เขามาแล้วพี่น้อง ไหนว่าเจอกันที่สุรินทร์ไง
อ๋อข้ามากับพระเหรอ
ฮะ
ข้ามากับพระ
ชิดมากับพระบ่
เออพระไปเมื่อกี้
เมื่อกี้มีพระมาหนึ่งคันรถ
มากับพระไปแล้วข้ามากับพระ ก็ลุกกับ ไม่ได้
มาแล้วมาแล้ว
นิมนต์จิตตมโห
<laughs>
นิมนต์
นิมนต์จิตตมโห
นิมนต์เลยบ่ว้าย
ป้า คือมาไหวแท้
เออเขาบอกว่าชิดจะไปรอที่จังหวัดสุรินทร์ไง
ย่าที่คิดฮอด
เออ
แต่คิดว่า
ไหนบอกจะไปรอที่จังหวัดสุรินทร์ไง
ผมบ่มีคลิปแล้ว พ่อกันสุรินทร์พุ่นล่ะ
ขึ้นหอแล้วเนาะ
อืม
ขึ้นหอแล้วนะบ่มีไผท่าทำเค
อืม
<laughs> บ่มีไปจมให้ว่าซั่นเถาะ
แม่
อืม
ว่าสิไปลักมิ่งพยัดตัวให้
ว้ายแสฟาดอีหลีแล้วไปรักมิมข่อยอ่ะ
เฮา
ว่าสิไปลักแล้วว่าไปปุ๊ว่า เมื่อวานนี่ก็
ฮะ
ญาติให้
โอ
พอมาฮอดเห็นบอกเพิ่นก็
พ่อ
้
ได้แนวมาให้สั่นเลย
อ่ะไปไป
เจ้าก็ไปตั้งคุณตัว
เดี๋ยว
เออ
ตั้งข้างเดียวกันน้องไฟแน่หันหลัง
โอ้โอเคเอาจ้ะ
คุณตั้งโต๊ะคุณป้าเพิ่นก็ได้หาข้าวหาหยังมา
อืม
โอ
โอ
ประเคน
้
้ยก็ขอบมันอยู่
ธรรมดาที่ไหนล่ะ
เหนียว
ธรรมดาที่ไหนอ่ะ
อืม มาแล้ว
ควรจะกินข้าวมาเมื่อกี้
อันลูกชายกันเด้สะเฮ้ยปู
เฮ้ยเขาซื้อไม้ใหม่นี่เออ
โอ้ซื้อตะโดดแล้วไม่นี่นะ
จริงบอกเออ
พี่อันนี้อันซื้อไหม
ได้มอง โอ้
เฮียซื้อไหม
โอ้โหถอยแล้วแอดชิดถอยเครื่องใหม่แล้ว
อันนี้หน้าจอแตกกันวันนี้
<laughs> เอ้า
แน่โทรศัพท์ เอาผู้บ่าวโทรมาครับ
รุ่นไหนที่รุ่นไหนนั่น
ไม่บอกครับ
บอกหน่อยนะ
รุ่นใหม่ล่าสุด
ค่ะ ค่ะ
ของอะไรซัมซุง
ของซัมซุง
5G
ซัมซุงกับหาจีมันก็หาจีเมื่อล่ะสมมือนี่ก็ได้ก็ว่าไปเดียวกัน
ค่ะค่ะ ค่ะ
รุ่น
55
ได้ค่ะ
เอออย่าว่าอยู่ คอยกำลังจะถามว่ารุ่น55นี่แหละ
ก็มันรุ่นใหม่ออกใหม่ไง
อืม
ขอบ่มีปัญญาซื้อ
แล้ว ราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
300
มันที่มันหาเลยละ
อืม เพราะว่าซัมซุงมันสามารถกลับได้เนาะ
ค่ะ 300ค่ะ
กลับหน้ากลับหลังได้
ไม่ยังอ่ะ
ค่ะ
โอ้
เอ้า
งานล่ำเขารัวๆรับงานล่ำแย่งครับอย่าชีกันนะ
เออ
ใจให้ยาที่กกอกด้วยนะคะ
อืม
อันนี้ล่ำกันเอาคลิปปังเซ็
คิดแบบว่ะ
คลิปปังอาทิตย์ไม่เคยล่ำมาล่ำนะ
เออ
<laughs>
คลิปปังล่ะนะ
พิมพ์มาได้ไหมคะพิมพ์เข้ามาในไลน์เลย
อืม
จะพิมพ์ ใช่ค่ะ พิมพ์รายละเอียดเข้ามาเลยค่ะ ว่าจะ
อยากที่ไทย
ว่ายังไงบ้าง
ที่ไผ่ลูกน้ำแน่
แอดชิดมาตรงเวลาเป๊ะเลยนะ
ลูกสายลูกว่าโทรศัพท์โทรศัพท์มา
นางรำ พรุ่งนี้เหรอคะ ได้ค่ะ
ลูกเจ้าไปไหนลูกเจ้า
ได้ค่ะ พรุ่งนี้ก็ได้
บ่ตื่น
วันนี้ก็ได้ค่ะ
บ่ตื่น
เจ้าบ่เข้าไปค้ำยิงมันเนี่ย
มันว่าบ่ต้องกวนมันว่าบ่ต้องกวนเด้อมื้ออื่นนี่พักผ่อนเต็มที่อยู่
บ่ตายปะ
เออเอา
โอ้ ต้องทำบ่อยู่บางปะ
ก็เลยบ่กวนมันก็แล้วแต่แล้ว
วันนี้พักผ่อนเต็มที่
ได้ได้
แล้ววันหยุดงานคือกัน
ได้ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
หืม
เมื่อนี้เขาหยุดงาน
เออ
มันอยู่ในกล้องเหรอ
เออมันเลย
พิมพ์มาเลยค่ะ
เห็นอะไรในกล้อง
เออเห็นกล้อง
เอ้าก็อยู่ในกล้องก็ไม่เป็นไร
เออก็ไม่เป็นไร
จะได้หลายๆคน
มีอะไรบ้างอะค่ะ
มาเด้อกินตำมาพี่แอนกินตำมะละกอ
เออเออ
มะละกอเจเลยเนี่ย
เออเออ
เออ
อืม
ขอใบสีค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรามีไผตั้งคลิปให้
ค่ะมีระบุใครไหมคะใน5คนในได้3คน
ตั้งหัวข้อ
มื่อนี้เหงาเจ้
จ้า จ้า
ไม่ได้สร้างกับบุยู
เอามีบุญเข้าไป
ได้ค่ะได้
เออ จะกินท้ายยังกันเต็มมือนี่เต้
ค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวพิมพ์รายละเอียดมาค่ะเดี๋ยวปูจะ
ฝนกระตกเด้ตอนเช้า
เอาฝนตกเต็มตอน
รวมให้ว่าเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวปูส่งหมายเลขบัญชีให้ค่ะ
เมื่อคืนฝนตกฟ้าจะทะลุตายตอนประมาณตี 2ตี
ค่ะโอเคค่ะ
3
หลับมาตาย
สังกะสีวู
ฝนตกพระทะลุตายแต่คนนี้ดับมันตาย เนี่ยคนนี้มันดับเป็นตาย
ค่อยไม่ได้ยินเสียงอยู่เลย
เอาคือบอกเขาเฟรมสยา
สุภาเดี๋ยวนอนสุภาเดี๋ยวนอนมาตอนนั้นฝนตกนะรับแล้วบ่
ตี 2แล้วเพื่อนมี
ตี 2 ย่า
เออ
นอน
ยายนี่เป็นอะไรเนาะเพื่อน
ย่าก็ได้ว่าดิ้นจนฮอดตี
ฝนตกตี 3
1ตี 2
เพื่อจะดิ้นขนาดนั้น
ดิ้นอะไรกัน
โทรศัพท์เข้าอีกแล้วโทรศัพท์เข้ารัวๆอีกแล้วค่ะ
โทรศัพท์มาอีกแล้ว
รับรัวๆเลยนะคะ
งานล่ำป่ะ
งานบ่าวบ้านนามาแล้วงานลำมาโลดบ่
โอ้ยมาพร้อมงานล่ำมา
โอ้มันคือโชคดีเลย
เขาเจ้าอยากให้คอยเห็น งานล่ำนะเขาเจ้าอยากให้คอยล่ำ
โทรศัพท์ใหม่แว่นตาใหม่หรือเปล่า
มา
มันตาไปล่างซื้อ
<laughs>
อันไม่ให้ได้อยู่เดี๋ยว
ไม่ด่ามาทันอยู่บ่
ส้มตำอุ้ยท่านอยู่เด้อ
อืม
โอ้ยโทรศัพท์
นั่นย่า
แล้วก็ยางน้ำกวนมาเนี่ยละ
ย่าจิ
จ้า
อืม
มันล่มบ่
บังกัน
ปลาทอดทอดปลาแห้งนะคะทอดปลาแห้ง กรอบอร่อย
อาม่าใส่ไป
นัวอยู่บ่หรือเค็ม
ปลาแห้งของคุณสมรขันธวงศ์เหมา
เค็ม
ปลาแห้งสาปาน
อืม
ถูกต้อง
แล้วก็
อืม
เอามาไว้ที่ครัว
ขอบคุณนะคะ
หวานแมวเลยเมื่อเช้าค่อยมาค่อยวิ่งให้จับ เออ
มันบ่แห้งไงเนี่ยมันเปียกไงเนี่ย
มันเปียก
นี่ตัวนี้จังกรอบนี่ตัวนี้ค่ะน้องเปรี้ยวเป็นคนทอดได้ตัวนี้ค่ะ
ก็แห้งแล้ว
อืม
ออกขมเลยนะ
ปลานี่ขอบอก เบี้ยเป็นคนทอด
มันก็เลยไม่แห้งบ่
ไม่ได้กรอบอย่างเดียวออกขมด้วยนะ
มันเริ่มติหยาบแล้ว มันบ่ห่อนนะ นี่เปรี้ยวทอด
ออกขม
รสชาติเปลี่ยนไปจากปลามาก ออกไปทางกาแฟนิดนึง
กาแฟดำป่ะ
กาแฟนะ
คือดาราเลยเนาะกล้องรุมเต็มเลย
จ้ะ
ว้ายเขาดังก็พอเยพ่นเลย
เออ <chuckles> วันนี้ถ่ายชิดนะดารามา
มองไปก็เหมือนลิตเติ้ลหัว
เอ้ย
อุ้ย นี่ตัวหัว
โอ้มองไปมองมาเหมือนดิวเตอร์หัว
ตัดริ้วออกเหลือแต่หัวมันวะ
อายุออกไปหัว
เข้ามาในมากินน้ำเดือไหม
ลิตเติ้ลหัวเพราะอะไรใส่แว่นไง
เข้ามาในเฟรม
เออเออเออย่าต้องเธอไปอีกไม่เห็นย่าเลย
ไม่เห็นหรอก
และอีกอย่างหนึ่งเนาะ
ชิดชิดเธอไปนู่น
และอีกอย่าง
น้ำมาใกล้คอยจะเสียหาย
ย่าเธอไปใกล้ชิด
อืม
ใกล้ผู้สาวเขามีบ่กล้าเขาใกล้คอยละ
เออ เออเอา
แนมแนมแนมอีก
บานี้ก็
เออเอา
นี่ค่ะโอ้ค่อยได้8 นาทีแล้วค่อยไปลงก่อนเด้อ
อืม
อ่ะไปไป
ไม่รู้
เอ้
ไป
ย
โอ้ยอย่างเงี้ยละ8 นาทีละโอเค
อืมอืมอืม
คอยพระท่านใดคอยพระท่านใดคอยกับสีขาวเฟรมคือกันแล้ว
เออเอาเข้าเฟรมเข้าเฟรม
ปีนเขานั่งแค่สี่คนจะไปนั่งไหน
เอ้าข่อยก็นั่งยืนก็ได้ตัว
มาอยู่ข้างคอยพี่
อยากที่กินข้าวไม่ใหญ่เบิ่งเนาะ
อืม
คำตาสวด
ต้องหอม
<chuckles> คำตาสวด
คำตาสวดแล้วก็อ้าปากตาสวด
อ่ะ <laughs>
ว่ามันฟังพูดค่ะว่าเราไปเอานะ
อืม
เรา
เอาข่อยไปนั่งทางไหนปุ๊
บ่สำเร็จเถื่อ
อ่ะโอเคนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะ
แต่ว่าคอยไปล้างแค้นมาแล้วล่ะ
ไม่ใช่แดงแตก
สวัสดีค่ะ